เรื่องทำงานร่วมกับผี ประสบการณ์พนักงานร้านสะดวกซื้อดังแถวรังวังหินลาดพร้าว เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อชื่อดังแห่งหนึ่ง เป็นสาขาแถวแถววังหินลาดพร้าว เมื่อสักประมาณห้าปีที่ผ่านมา คุณปีโป้ทำงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ มาจนถึงช่วงที่ต้องเปลี่ยนกะกัน คุณปีโป้ที่ปกติทำงานอยู่กะเช้า ก็จะต้องย้ายมาทำกะดึก คืนนั้นคุณปีโป้อยู่ร้านกับพนักงานรุ่นน้องอีกสองคน รวมคุณปีโป้เป็นสามคน คุณปีโป้ทำงานทั่วไปในร้าน ส่วนรุ่นน้องทำหน้าที่แคชเชียร์ อีกคนหนึ่งทำความสะอาดโถใส่น้ำอยู่ที่หลังร้าน เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ก็ได้ยินเสียงตึ้ง เหมือนอะไรหนักๆตกลงบนพื้นที่ชั้นสอง ซึ่งเป็นห้องเก็บของ ทุกคนคิดว่าเป็นบ้านที่อยู่คูหาข้างๆทำของตก จึงไม่ได้สนใจ สักพักประมาณสิบนาที ก็ได้ยินเสียงลากอะไรสักอย่างบนพื้นที่ชั้นสอง คืดคืด คืดคืด เป็นเสียงที่คุณปีโป้ได้ยินเป็นประจำ ตอนที่ลากของหรือลากกล่อง ทุกคนจึงมองหน้ากันทั้งๆที่อยู่กันแค่สามคนข้างล่าง แล้วใครทำอะไรอยู่ข้างบน รุ่นน้องที่กำลังล้างของอยู่ด้านล่าง ซึ่งอยู่ใกล้บันไดขึ้นชั้นสองมากที่สุด เดินมาหาคุณปีโป้แล้วถามว่าได้ยินเปล่าพี่ คุณปีโป้จึงตอบไปว่า เออ ทำงานไปก่อน แล้วไป แล้วเวลาก็ผ่านไปสักพัก มีเสียงเหมือนกับของกลิ้งตกลงมาจากบันได ตึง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  รุ่นน้องที่อยู่หลังร้านรีบวิ่งมาหาคุณปีโป้ทันทีแล้วบอกว่า ผมไม่เอาแล้วนะพี่ คุณปีโป้จึงบอกให้ปิดประตูหลังร้านก่อน แล้วก็ไปยืนกันที่หน้าร้าน ก็มาคุยกันว่าคืนนี้เราจะอยู่กันยังไง คุณปีโป้จึงบอกให้น้องแคชเชียร์ไปอยู่ตรงที่คิดเงินตามเดิมก่อน เพราะตรงนั้นอยู่ห่างที่สุด แล้วคุณปีโป้กับรุ่นน้องอีกคนจะไปช่วยกันล้างโถใส่น้ำให้เสร็จ แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยเติมน้ำ ปกติจะเติมน้ำทุกๆตีสอง แต่น้ำจะอยู่บนชั้นสอง จึงไม่มีใครกล้าขึ้นไปเอา ผ่านไปไม่กี่วัน ได้มีคนส่งของเข้ามาส่งของให้ร้าน ตอนช่วงประมาณตีหนึ่ง และยกของขึ้นไปไว้ที่ชั้นสอง ประมาณห้าถึงหกรอบจนหมด พนักงานมีหน้าที่เช็คของร้านสะดวกซื้อ จึงถามว่า พนักงานร้าน พี่เสร็จหรือยังเดี๋ยวจะได้ขึ้นไปเช็คของ ส่วนคนส่งของตอบว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่จะกลับแล้วนี่ พนักงานร้าน อ้าวพี่ แล้วใครเช็คให้พี่ คนส่งของ นี่ไงก็ป้าที่นั่งเช็คประจำ เขารอข้างบนอยู่แล้ว ก็เห็นเป็นคนนับตลอดตอนที่พี่ขนของขึ้นไปไว้ พี่ไปทุกทีก็เจอทุกรอบ พนักงานร้านบอกว่า พี่ไม่มีใครอยู่ข้างบนนะ คนส่งของว่า จะไม่มีได้ไง ขึ้นไปตอนแรกก็เจอเลย เขาก็นั่งเช็คของให้พี่จนเสร็จ ใส่ชุดพนักงานนี่แหละ คนเช็คของ เฮ้ยพี่ มันไม่มีใครอยู่ข้างบนนะ วันนี้ก็อยู่กันแค่เท่าที่พี่เห็นข้างล่างเนี่ย สามคน คนส่งของแล่นพาขึ้นไปดู แต่ก็ไม่พบใครเลย ทางออกทางเดียวที่จะออกได้คือหน้าร้านเท่านั้น ส่วนทางออกอีกทางคือประตูหนีไฟ แต่ผู้จัดการร้านได้ล็อกเอาไว้ ทุกคนงงมากจึงได้มาดูใบเช็คสินค้ากันว่า ปรากฏว่ามีคนติ๊กถูกเหมือนได้เช็คสินค้าไปแล้วจริงๆ คุณปีโป้จึงลองถามคนในละแวกนั้นดูเกี่ยวกับประวัติของตึกหลังนี้ก็ได้ความว่า เมื่อก่อนตอนที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้มาเช่าอยู่ที่ตึกนี้ใหม่ๆ เจ้าของตึกจะเป็นอาม่าอาศัยอยู่ที่ชั้นสองและเสียชีวิตที่นั่นแหละ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ